สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็พบกับมิสเอ็มม่าอีกแล้วเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะมิสเอ็มม่านะคะก็มีสาระดีๆนะคะ มาฝากเด็กๆอีกแล้วเช่นเคย ซึ่งวันนี้นะคะสาระดีๆนั้นก็คือเรื่องนี้เลยค่ะ Everybody repeat after me. Which one? Which one? One more time. Which one? เด็กๆเห็น ch ด้านหลังไหมคะ ออกเสียงว่า which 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 one which one นะคะ ซึ่ง which one นะคะสามารถนะคะเอามาตั้งเป็นประโยคคำถามนะคะ เอาไว้นะคะให้เลือกระหว่างอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่ามีของสองอย่างนะคะ เด็กๆจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะถามด้วยคำถามที่ว่า which one do you like? Which one do you like? แปลว่าคุณชอบอันไหนหรือว่าคุณต้องการสิ่งไหนนั่นเองนะคะ เป็นการเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะนอกจากคำว่า which one นะคะมิสเอ็มม่าก็มีอีก 2คำนะคะมาฝากเด็กๆ นั่นก็คือคำนี้เลยค่ะ This this แปลว่า นี่ This แปลว่า นี่ ก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือนี่เลยอะไรประมาณนี้นะคะ คือ this this ก็คือเอาไว้ใช้กับสิ่งของที่อยู่ใกล้ๆตัวเรานะคะ Everybody อย่าลืมทำท่าแบบนี้แบบมิสเอ็มม่าด้วยนะคะ Everybody say this this ไหนเด็กๆลองทำตามมิสเอ็มม่าสิคะ this this ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆเลย ต่อไปนะคะคำต่อไปก็คือคำนี้เลยค่ะ That that นะคะ ก็คือเอาไว้ใช้กับสิ่งของที่อยู่ไกลๆตัวเราที่เราไม่สามารถนะคะ ที่จะไขว่คว้าได้ หรือว่าเราไม่สามารถที่จะเอื้อมถึงนั่นเองนะคะ ก็คือไม่ได้ไกลมาก ไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่ไกลมาก อาจจะต้องอยู่ตรงแค่ว่าตรงเนี้ยค่ะ เราไม่สามารถที่จะเอื้อมถึงได้นั่นก็คือเราจะใช้คำว่า that นั่นเองนะคะ หรือให้เราจำว่ามันคือไกลนะคะ ใกล้และไกล One more time ใกล้และไกล This and that ใกล้และไกล โอเค โอเค เอาละค่ะเด็กๆค่ะ เราไปดูกันดีกว่านะคะว่ามิสเอ็มม่ามีทั้งคำว่า which one this แล้วก็ that เราจะใช้ยังไงดีคะ เอาละค่ะเด็กๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างบทสนทนากันเลย บทสนทนาของเรานะคะมิสเซมานะคะจะมีของ2อย่างนะคะให้เด็กๆได้เลือกนะคะว่าเด็กๆชอบอันไหนนะคะตัวอย่างของมิสเซมาก็จะเป็นสิ่งนี้เลยค่ะเป็นสิ่งของ2อย่างนะคะให้เด็กๆเลือกนะคะระหว่าง pizza หรือว่าจะเป็น hamburger pizza หรือว่าจะเป็น hamburger นะคะโอเค everybody เราไปดูกันดีกว่าว่าถามยังไงคำถามง่ายมากๆเลยค่ะเด็กๆค่ะเราจะใช้คำถามว่า Which one do you like? Which one do you like? ไปช้าๆนะคะ Which one do you like? Which one do you like? คุณชอบอันไหนนะคะถ้าเกิดว่าเราชอบสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวเรานะคะเราก็จะบอกว่า I like this one. I like this one. ทำมือแบบนี้ดีกว่าค่ะเด็กๆค่ะทำมือแบบนี้นะคะ Everybody say I like this one. I like this one. แต่ถ้าเด็กๆค่ะอยากกินเป็นแฮมเบอร์เกอร์ที่อยู่ไกลๆตัวเราอะค่ะแบบว่ามันจะมีในแผงใช่ไหมคะว่าถ้าชอบพิซซ่าที่มันอยู่ใกล้ๆอยู่ข้างหน้าเราเราสามารถบอก I like this one แต่ถ้าเด็กๆไม่ได้ชอบกินของไม่ได้ชอบกินพิซซ่าที่มันอยู่ใกล้ๆเราแต่เราอยากจะกินแฮมเบอร์เกอร์ที่มันอยู่ข้างหน้าเราแต่เราเอื้อมไม่ถึงอะค่ะเราสามารถตอบได้ว่า I like that one. I like that one. เอาละค่ะเด็กๆคะเดี๋ยวมิสเซม่านะคะจะให้เด็กๆเลือกนะคะระหว่าง pizza หรือว่าจะเป็น hamburger ในบทเรียนนี้เราจะไม่บอกว่า I like pizza I like hamburger เราจะไม่ตอบอย่างนั้นนะคะเพราะวันนี้เราเรียนในเรื่องของ which one เราจะต้องตอบแค่ว่า this one หรือว่า that one นะคะถ้าเด็กๆอยากกินเป็น pizza นะคะให้เด็กๆตอบว่า I like this one แต่ถ้าเด็กๆอยากกิน hamburger ให้เด็กๆตอบว่า I like that one โอเคง่ายมากเลยค่ะใกล้หรือไกลนั่นเองนะคะอ่ะอย่างมิสมาจะเป็นคนถามนะคะ Everybody which one do you like? Which one do you like? ตอบเลยค่ะโอเคแต่ถ้าเกิดว่าเป็นมิสเซมานะคะมิสเซมาจะตอบว่า I like this one มีใครตอบเหมือนมิสเซมาบ้างคะเย้เอาจริงๆเราไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแค่พิซซ่าแล้วก็เป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะเด็กๆค่ะเราสามารถเปลี่ยนเป็นสิ่งของอย่างอื่นได้เด็กๆลองจินตนาการนะคะว่าเราไปที่ไปร้านโดนัทก็ได้เด็กๆเคยไปที่มิสเตอร์โดนัทไหมคะพอเด็กๆอ่ะเด็กๆก็จะมีของที่จะวางเป็นชั้นใช่ไหมคะชั้นล่างเนี่ยเด็กๆอาจจะชี้ได้ใกล้ๆใช่ไหมคะแต่ด้านบนเนี่ยเด็กๆชี้ไม่ถึงถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะชี้เราชี้อันข้างล่างที่อยู่ใกล้ๆเราเราจะบอกว่า I like this one mom บอกว่าแม่คะหนูชอบอันนี้ก็ I like this one I like this one I like this one แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะชี้สิ่งที่อยู่ข้างบนนะคะแต่เราชี้ไม่ถึงเพราะเราตัวเล็กๆใช่ไหมคะเราก็จะบอกว่า I like that one I like that one แบบนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เอาละค่ะเด็กๆค่ะหวังว่านะคะเด็กๆนะคะจะสามารถนำไปใช้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ อาจจะลองเปลี่ยนจากประโยคที่เป็นภาษาไทยนะคะ เปลี่ยนมาเป็นภาษาอังกฤษวันละคำสองคำก็ยังดีนะคะว่าหนูชอบอันนี้หรือว่าหนูชอบอันนั้นนะคะ ถ้าหนูชอบอันนี้ให้ตอบว่า I like this one แต่ถ้าหนูชอบอันนั้นที่อยู่ไกลตัวเรานะคะเดี๋ยวเราก็จะตอบว่า I like that one เป็นยังไงคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ โอเค everybody วันนี้นะคะก็ time's up แล้วนะคะ ตอนนี้ก็หมดเวลาของมิสมาแล้วค่ะ หวังว่านะคะเด็กๆนะคะจะตั้งใจเรียนกันด้วยนะคะ โอเค everybody I want you guys to practice more นะคะ and thank you for watching this video. Bye bye.